S U R in สุรินทร์ถิ่นฐานบ้านเกิด S U R in สุรินทร์ถิ่นฐานบ้านเกิด ตะลุยตะลอนตะเลิดจากถิ่นกำเนิดมาไกลแสนไกล ตะลุยตะลอนตะเลิดจากถิ่นกำเนิดมาไกล
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้โบจะพาทุกท่านมา ปลูก ต้น มะม่วง ในทุ่งนา ก็พยายามปลูก อันนี้เป็นครั้งแรกที่ปลูกต้นไม้ลงที่นาตัวเองเนาะก็ไปดูว่า <laughs> เป็นยังไง จัวสำเรียบจุงกาแมววัมโปงตะเตรกวงแมก็ เดินนอง เวียสเรของขยมเนาะ นองโมดำเดิมสวายอีเวียสเรตมือเด้อ ก็ยังจะนา อันนี้ก็ก็สเรของขยมเนาะ เธอสเรบัลออกคลังนะมือมา <laughs> มีแต่สมาว อันนี้นาของ แอดเองนะคะ <laughs> แอดก็นี่แหละค่ะชีวิตยูทูบเบอร์ ถ่ายแต่นาคนอื่นนะคะนาตัวเองเนี่ย โอ้โห ปลูกข้าวแต่ได้หญ้าค่ะ <laughs> คือความจริงนะคะปลูกข้าวแต่ได้หญ้าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นปลูกหญ้าแทน ก็แอดชอบทุ่งนาตัวเองมากเพราะว่ามันมี มันมีต้นตาลเป็น background ที่พ่อปลูกไว้นานแล้วเนาะ ต้นตาลเนี่ย มันจะออกลูกก็เกือบปลูกต้องต้องเกือบ ตั้งแต่เด็กเลยนะก็ประมาณสามสิบ สามสิบปีสี่สิบปีแล้วนะคะก็ออกลูกแล้ว และและและจะไปทางไหนเนี่ยนะคะเพราะว่า คือเราจะต้องไปปลูกทางโน้นนะคะ เนี่ย ทางโน้น วันนี้จ้างพี่เขาให้มาช่วยปลูกเนาะเพราะว่า ลำพังเราก็ไม่ไหว แล้วเราจะไปยังไงคะเนี่ย <laughs> จะต้องเดินย้อนนะคะอันนี้สระน้ำ ก็หวังว่า เอ่อทุกท่านที่ช่วยกดติดตามช่องนะคะจะทำให้แอดมีกำลังใจดูสิคะพลิกโฉม <laughs> พลิกโฉมพลิกโฉมทุ่งนาอัน เออมัน มัน มันเละเทะไปหมดนะคะเออมันเละเทะไปหมดเพราะว่า เรามีปัญหามากก็คือ เอ่อคือตอนแต่ก่อนเนี่ยคือพ่อให้เขาลอกดินแล้วเขาลอกเยอะแล้วทำให้หน้าดินมันไม่พอและ หน้าดินไม่พอแล้วทำให้น้ำของนาของเรานี่มันเตี้ยแล้วก็คน และเราเป็นผู้หญิงเนาะ ก็จะมีคนเขาระบายน้ำมาที่ทุ่งนาเราแทนที่เขาจะระบายไปที่คลองชลประทาน นะคะเพราะว่า เราก็ไม่เข้าใจนะคะก็เลยทำคันนารอบๆเพื่อให้รถเข้ามาได้ไม่งั้นเราก็ต้องแบก แบกพวกปุ๋ยหรือแบกพวก ข้าวที่หว่านอะไรเงี้ยมา แล้วก็เลยปีที่แล้วนะคะ ก็เลย จ้างเขาให้ดัน ให้เป็น ให้เป็นคันนาแบบนั้นนะคะ ให้แบบที่รถสามารถออกไปได้เนาะ ก็ ก็ทำไปทีละนิดนะคะ ก็จริงๆไม่ได้หวังผลผลิตข้าวมากนะ แต่อยากให้ ที่นามันอุดมสมบูรณ์ขึ้นแค่นั้นเอง และ ถ้ามีความพร้อมนะ แต่มันต้องต้องค่อยไป ถ้ามีความพร้อมก็คือ อยากที่จะทำนาเองนะคะ อยากที่จะทำนาเอง และก็อยากที่จะทำนาเป็น ปลอดสารเคมีเนาะ ถ้าอินทรีย์นี่คงไม่ได้นะคะ เพราะอินทรีย์เนี่ยคือ เอ่อแปลงรอบข้างคนก็ต้องไม่ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรด้วยเนาะ ยาวๆเลยนะคะ ยาวๆเลย เพราะว่าอะไรคะ หาคันนาค่ะ หาคันนาจะไปทางนู้นนะคะ ก็วิดีโอนี้ก็ มาเที่ยว ทุ่งนาของ สาวเขมรละกัน เอ้า อ้าวเมียนพลื้ต้องข้างนาเนี่ยนะ อ้าว ไม่ใช่ค่ะ คันนาเขาออกออกแล้วเนาะ เราก็ต้องไปทางนู้นคืน อ่ะ เดี๋ยวไปทางนู้นนะคะ ก็นี่แหละค่ะชีวิตของแอดเนาะ ก็ต้องออกไปถ่ายวิดีโอในตัวเมืองสุรินทร์ด้วย และก็คือเรามีกิจกรรมที่ต้องดูแลบ้าน ก็เลยอาจจะวิดีโออาจจะเป็นชีวิตของตัวเองบ้าง เพราะว่าถ้าเรา ไม่ดูแลสิ่งที่เรามีนะคะ มันก็จะ มันจะ มันจะใช้งานไม่ได้ แล้วก็จะพัง แล้วก็จะไม่มีคุณค่าเลยเนาะ ก็ เลยต้องเนี่ย เริ่มดูแลนาของตัวเองไปทีละนิดทีละนิดตามกำลังนะ เพราะเราก็ ทำไม่ไหว นะคะ แค่เดินแค่นี้ยังหอบเลยนะ นี่คือ อืม ชีวิตเมียฝรั่งชนบทเนาะที่ อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ว่า การเป็นเมียฝรั่งเนี่ย จริงๆแล้วเขาก็ทำงานเพื่อให้ได้ เงินมานะคะ ทุกท่านไม่ใช่ว่า เอ่อเขาจะรอคอยสามีเนาะ แล้วก็ไม่อยากให้ทุกท่านที่คิดว่า เอ่อจะมีสามีต่างชาติ เพื่อที่จะได้นั่งรอคอยเงินเขานะคะ เงินเขาก็คือเงินเขา เนาะ อยากให้ทุกคน มีงานของตัวเอง แล้วก็ ทำสิ่งที่ตัวเองมีให้มีคุณค่า มีคุณค่าในตัวเองเนาะ อย่าไป ยึดติดกับตัวเขามากนะคะ
ต้องบาเตนี่เราจะเทความสะอาดนี่บ้านเดินเจอรอบนี่
เออ โอ้ดูสิคะกลัวตกสระมากเลย <laughs> ชีวิต ดูนะคะเออนี่กลัวตกสระเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าตรงไหนขอบสระ ว่าสระนี้ลึกมาก เนี่ย
น้ำท่วมแคบเลย
ก็จะเดินไปฝั่งนู้น
ได้
เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้วค่ะ ดิฉันเกือบ <laughs> จะถึงแล้วนะคะดิฉันก็กลัวงูกลัวอะไรด้วย อู้ พาเมียฝรั่งมาลำบากนี่ มือมาบากลังแนวบโอนเอ้ย อู้ ได้เจ๊อยู่ไปได้ซีมบะบาก <laughs> ยบได้ปรังเจ๊กัดสมอกัดโอยเต้
ทางนี้สิ
นะ
นี่ทางนี้น่ะ
โอ้คลายเคลียตึกสระไม่ไปหรอกทางนู้นกลัวตึก ตกทุ่งนาดีกว่าตกสระนะคะดิฉันยอมเลือกตกสระโอ้ยตกทุ่งนา โอ้มือวะ
น้ำอ่ะ
มีแต่ครุบัวไม่มี
ต้นแรกปลูกแล้วก็คือมะม่วงอันนี้อันนี้มะม่วง
สามฤดู
สามฤดู หรือมหาชนกใช่ไหม
หักให้
ข้อดีของมะม่วงนี้ก็คือมันออก ผลผลิตทุกฤดูนะคะทุกท่านก็คือสามฤดูแล้วก็ มันทนทานด้วยแต่ว่ามันจะไม่ได้อร่อยนะแต่ก็เราปลูกเพื่อให้ได้กินนะคะไม่ได้ปลูกเพื่อให้ได้อร่อย
สามฤดูแต่มีชื่อสายพันธุ์ อร่อยแน่นอน
<laughs> ให้ได้มะม่วงกินนะ
เดี๋ยวจะทำบันไดลงตรงนี้แหละ
อุ้ยทำกระท่อมตรงนี้ นี่ก็ปลูก ต้นแรกนะเดี๋ยวโบก็จะปลูกต้นกันเกลา แต่ไม่ได้เอาจอบมาเนาะ
เรา ลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนหน้าเกี่ยวข้าวเอาฟางมาคลุม
กดชัตเตอร์
ไม่กด
กดวิดีโอไง
เออ โอ้หยับเตอ
ภาคเองเลย
ที่ทุก
นี่บาดมือมือเขมรเมียฟรางดำมะบาดนี่หายนะ
ดินโล่ง
โอ้เสียมเขาก็นักหนัก
<laughs> เสียมหนักมากโอ้ยคนปรางลังลืมรูด
นี่ไง
เสียมหนักมากครับ
นี่นี่ชาวจนีชาวนาแท้เลยเนอะนี่เฮ้ย
โอ้ยจะนี่แต่ก่อนนะที่เป็น
อืม
ไม้อ่ะมันไม่หนักเท่านี้ตะนาย
ลึกลึกลึกจนีไปรอเลยทำทะเลาะใดนะจนีนี่ธรรมดาบ่
ลาวเนอะนี่ ออกกำลังกาย
อืม เออนี่ไม่ว่านี่นี่ครับเป็นการปลูกต้นไม้ของเมียฝรั่งนะครับเขมรเมียฝรั่งครับ
เนี่ย ธรรมดาฮะอ่ะ
นี่แหละน้ำพร้อมครับนี่นี่ นี่นะ เพื่อเป็นสิริมงคลการปลูกต้นกันเกราครับเป็นไม้มงคลปลูกเพื่อสิริมงคลครับ ต้นไม้เติบโตมาให้ร่มเงาเออนั่น เออเป็น
เสร็จแล้วต้นกันเกรา
เรา
ตอนนี้ก็ต้องกลับไปปลูก ต้นกันเกาที่สระนะเพราะว่า จะปลูกท้ายหนึ่งแล้วก็ ต้นทางหนึ่งนะเพื่อว่าเป็นให้เป็นสิริมงคลแก่ทุ่งนาของเราเนาะ นี่นั่งอยู่ท้ายกระบะรถนะคะโอ้ได้ใช้ชีวิตแบบ <laughs> ชนบทหนึ่งวัน
เพราะตอนนายเขาอยู่ตัดนั่นตุ้น ตัดหญ้า
ตัดหญ้าดิ โนกัดสมัคร
ก็วันนี้นะก็เป็นบล็อกเกี่ยวกับทุ่งนา <laughs> แล้วก็การปลูกต้นไม้ที่นาเนาะก็ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ได้ แล้วมารอดูว่ามะม่วงของเราเนี่ยจะ โดนควาย <laughs> หรือวัวทำลายไหมเพราะว่า เราไม่ได้มี รั้วนะ ในในหน้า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 แล้งเนาะ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอโบช่วยกดไลค์นะก็แม่ก็ ดำดำเชื่อรุยเฮยเนาะก็ราชอบไม่พลิกกดติดตามกูแม่พังเนื้อกันในกระตุซัน
นี่ชอบไปหนองบัตรแล้วตุกตราที่
เออไปอ่ะเจอเพีย
ไว้โม โมไว้โม โมสระสเรน โมไว้โม โมไว้โม โมสระสเรน โมไว้โม โมไว้โมโมโมสระสเรน ยี่ เสาะสเรนเป็นดินแดนแห่งความหมาย ที่รวมใจบอกรักทั้งชายหญิง